สวัสดีครับสำหรับในวิดีโอนี้ ที่ แอดมินหายไปนานนะครับช่วงนี้เพิ่งกลับมาใหม่ๆนะครับก็ น้องๆลิงก็ยังสบายดีกันอยู่ อากาศของที่ป่าก็กำลังเย็นสบายนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เหมือนจะมีฝนตกบ้าง นิดหน่อยนะครับฟ้า ก็ไม่โปร่งใสเท่าไหร่ แต่น้องๆลิงเองก็ยังหากินตามปกติกันไปนะครับ เด็กๆก็ยัง เล่นกันอยู่นะครับ แล้วก็ มี ตัวที่ เคยตัวเล็กๆอยู่ตอนนี้ก็โตกันมาแล้วนะครับเติบโตกันมา มาเจอกันอีกทีก็ค่อนข้างแปลกตาไปเยอะเลยนะครับ มีบางตัว ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว อย่างเหมือนน้องโบวี่นะครับตอนนี้ก็โตแล้วตอนนี้ และมี รุ่นเดียวกับรักชา เมื่อปีสองปีที่แล้วนี่ก็โตกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ มีเด็กรุ่นใหม่ เกิดมานะครับแต่แอดมินยังไม่ได้ ถ่ายรูปให้ดูเพราะช่วงนี้ เป็นช่วงที่ต้องจดจำลิงกันก่อน ฝูงลิงก็ยัง หากินในพื้นที่ของตนเองนะครับมีบ้างที่อาจจะมาเจอเจอกัน ระหว่างฝูง แต่ก็ยังเป็นช่วงของการ ผสมพันธุ์กันอยู่นะครับช่วงฤดูผสมพันธุ์ของเขาช่วงนี้ตัวผู้กับตัวเมียก็ มีการติดตามกันเป็นคู่กันอยู่นะครับ แล้วก็มีข่าวดีอีกข่าวหนึ่งครับเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับมี เพื่อนนักวิจัยได้ไปเจอ เจ้าหัวจุกนะครับอยู่ตรงถนนนะครับก็คือเจ้าข่านั่นเอง ซึ่งเขาเองก็ย้ายฝูงมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับไปอยู่กับฝูงที่เราไม่ได้ติดตามนะครับ อยู่ห่างจาก พื้นที่วิจัยประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม แล้วก็ตอนที่พบนั่นน่ะ ลิงทุกตัวเขาก็หนีกันไปนะครับเหลือแต่เจ้าหัวจุกรูปหล่อเรานะครับอยู่บนถนนแล้วก็มองดู นักวิจัย แล้วเขาก็เดินตามฝูงไปนะครับถือว่าเป็นข่าวดีที่ว่าเจ้าหัวจุกเองยังไม่ไปไหนนะครับ ก็เด็กๆเองก็ยัง สนุกสนานอยู่ในฝูงนะครับถึงว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เขาจับคู่ กันนะครับ และ อีกสักเดือนสองเดือนประมาณ มีนาเมษาพฤษภาก็จะมีเด็กๆเกิดใหม่อีกแล้วนะครับ ก็คงจะ น่าจะเยอะมากมายเหมือนกัน ถ้ายังไงแอดมินจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับถ้า มีเด็กๆเกิดใหม่เพิ่มเติม ครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยครับขอบคุณมากครับผม